เกาะกูดจะเป็นของประเทศเขมรเหรอ เราจะเสียเกาะกูดให้ประเทศเขมรเหรอ จริงหรือเปล่าครับที่เขาว่าเกาะกูดเป็นของไทยมานาน แต่ทำไมเราจะต้องเสียเกาะกูดให้เขมรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสายล่านะครับ งานนี้สายล่าต้องออกมานะครับผม ทุกท่านครับผม ได้ยินข่าวทางโลกโซเชียลนะครับผม เยอะแยะเลยนะครับ มากมายว่าเมืองไทยจะเสียนะครับ จะเสียเกาะกูดให้กับเขมรนะครับ ทุกท่านคิดยังไงบ้างครับ มันจริงหรือเปล่านะครับผม ที่ว่าเราจะเสียเกาะกูดให้กับเขมรนะครับ สำหรับตัวผมแล้ว เราจะต้องคิดพิจารณาให้ดีๆนะครับผม ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราเนี่ยจะยอมไหมนะครับ ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็คือพวกนักการเมืองทั้งหลายแหล่นะครับ ถามผม
ได้โทรศัพท์ใหม่ใช่ไหม ดาวน์โหลดแอป Temu เลย
ถามผมนะครับ ถามผมว่าผมรู้ข้อมูลดีไหม ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเกาะกูดนะจะเสียไหม จะเสียดินแดนให้เกาะกูด จะเสียดินแดนให้เขมรไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะครับ ว่าอะไรเป็นมันอันไหนนะครับ เราต้องพิจารณาให้ดีนะครับ เพราะว่านักการเมืองเขาก็กัดกันไปนะครับ เราเนี่ยเป็นประชาชนนะครับ อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกนะครับผม เพราะว่าเห็นหลายเพจหลายเฟซบุ๊กนะครับ หลายช่องนะครับ เขาก็มาพูดนะครับ
เรียกว่า maritime zones อันนี้เป็นหลัก
ลองฟังนะครับผม
ทั่วไปพื้นฐานเนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องกับน่านน้ำและก็เขตทางทะเลต่างๆนะคะอธิบายเป็นพื้นฐานเพราะว่าท่านจะได้เข้าใจว่าที่เรากำลังจะไปเจรจาเรื่องของเขตทางทะเลเนี่ยมันมีส่วน การพัฒนานะคะร่วมเรื่องของทรัพยากร
เราลองไปดูที่โลกโซเชียลนะครับว่า
joint area นะคะก็คือเป็น JDA ภายใต้ความตกลงที่เราได้ทำดำเนินการกับมาเลเซียดำเนินการขั้นตอนที่ที่ฉันอธิบายเนี่ยแหละค่ะกรมอุทยานทำหน้าที่ในการที่จะเจรจาเรื่องของทะเลอาณาเขตนะคะเราก็ดำเนินการกับมาเลเซียเราสามารถมีเส้นหนึ่งถ้าเกิดท่านไปดูแผนที่มันจะมีเส้นหนึ่งที่พุ่งออกมาในทะเลนะคะอันนั้น
ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ กรณีนี้ไม่ใช่กรณีแรกนะครับก็คือ เราเนี่ยมีเขตแดนติดกับหลายประเทศนะครับ ก็ ผมไม่อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะสายล่าของเรานะครับผมแล้วก็สายไหนๆนะครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับผมฟังความข้างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าเอานิสัยของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับที่เอะอะอะไรก็เผานะครับนักลมนักเลงนะครับเราเคยเจอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยว่ากันยังไงนะครับ ก็คือ MOU เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่า มันคืออะไรนะครับ ถามว่า ไม่รู้แล้วมาพูดทำไมนะครับก็คืออยากจะมาออกความคิดเห็นในฐานะของประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ MOU ก็คือเป็นการตกลงร่วมกันนะครับที่ว่า จะรับไม่รับนะครับผมก็คือ คนนั้นอ้างมาอย่างนั้นคนนี้อ้างมาอย่างนี้ เราก็รับรู้กันไว้เฉยๆนะครับ การที่จะไปยกเลิก MOU นะครับผม มันก็จะเสียนะครับอันนี้ก็เขาว่ามานะครับผม มันก็จะได้ไปเริ่มใหม่นะครับผมไปเริ่มใหม่ โดยที่เรา โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการล้มโต๊ะเจรจาครับผม ผมคิดว่า บ้านเมืองนะต้องไปได้ครับอย่าทำสงครามครับอย่าให้มีสงครามดีที่สุดครับผม เนาะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านพิจารณา วิจารณญาณให้ดีๆนะครับผมว่าการที่จะเสียดินแดนน่ะมันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับแต่ว่าเราต้องมีเหตุผลฟังผู้ใหญ่บ้านเมืองก่อนนะครับผม ก่อนที่จะทำให้เศรษฐกิจ ก่อนที่เราจะลงไปกลางถนนลงไปประท้วงนะครับ ก่อนที่เศรษฐกิจในบ้านเมืองของเราจะ ไม่ดีไปกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ หากินยากอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดกันเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ